สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง Only One Of นะคะ
Only One Of ก็คือ
ชื่อเพลงอ่านไม่ออกนะ
<laughs> ชื่อเพลงข้ามข้ามไปเลยนะคะ
ขอลาไว้ก่อน
แต่จะบอกว่าเออวงนี้มีคนแนะนำเข้ามาบอกว่า
ใช่
อยากให้ลองดู
แต่แอบเห็นน้องก็ดูมี
ซึ่ง
character กันอยู่นะ
แต่เราอะยังไม่เคย เราไม่รู้ว่าน้องแบบเพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์ไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
เหมือนมีมาสักพักก็แหละวงเนี้ย
อ่ะก็คือเราอะไม่เคยดูเลย อันเนี้ยไม่เคยดูเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้
เราเคยเปิดเจอตอนที่เขาร้องเพลงภาษามีแบบหลายภาษาแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจฟังขนาดนั้นแต่เหมือนจะถ้าจะไม่ผิด
<laughs> โอเคถ้าจำไม่ผิด
น่าจะวงนี้แหละ
อ่ะงั้นอย่ารอช้าค่ะเราไปฟังกันดีกว่า
เออ
อันนี้ก็น่าจะ ช่วงอาทิตย์ก่อนได้หรือเปล่า เพลงนี้ที่ปล่อยมา
น่าจะเดือนก่อนป่ะ
ถ้าไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ Oh my god โอ้โห ทำไมล่ะ
หล่อเราพูดเลย
รอรอ
มีความจะ feel ญี่ปุ่นด้วยในความรู้สึก
อืม
แต่นี่ชอบโทน MV นี้นะ
โอ้โห อุ้ยฟ้าคล้ายๆฟ้ากันหรือเปล่านี่ อือหือ โอ้แต่มีความหน้าแบบมีความญี่ปุ่นนะ น้องคนนั้นมี character มากนะน้องผมยาว โอ้ท่าเต้น โอ้โห ลูก เพลงเซ็กซี่มากอะ
อือหือ
ความหมายเพลงคืออะไร ชอบตัว
เหมือนมีกลิ่นอายความโวยวายหน่อย
เออหรือว่านะเขาบอกว่าอาจ จะไม่ได้อะ แต่น้องหน้าตาดีทุกคนเลยอะ
แล้วหน้าไปในทิศทางเดียวกันหมดอะ
อืม หน้าคล้ายๆกันแต่ไปในทางเดียวกันไม่ได้แบบ
เออหน้าแบบ ไปนี่กันหมดเลยอะ
ไม่มีใครแบบโดดอะ
หรอ
โอ้โห น้องหล่อเนาะ ท่าเต้นคือแบบเซ็กซี่มาก
อืม
มีความเป็นไปได้เหมือนที่เคบอก มีความวายๆนิดนึง
แต่นี่คือตีความมาแล้วไม่ได้รู้นะ
ชื่อเพลง libidO libidO อะไรนะเมื่อกี้ L I B D O
อ่ะ โอ้โห
อืม
อือหือ
ท่าเต้นแรงมาก
อันตราย อันตรายมาก
จริง
คนผมยาวคือหน้าสวยมาก
จริง ชอบคนเนี้ย
เนี่ย พี่ก็หน้าสวย คือหน้าทุกคนอะ ถ้าแต่งหญิงน่าจะแบบ สวยมากแบบถ้าผมยาวอะต้องสวยมากๆเพราะหน้าค่อนข้างแบบ
สวยมาก คมชัดอะ
เออ
ตะลึงอะตะลึงในความหล่อ แต่ถ้าเต้นว้าวกว่า
คือทุกคนดูแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นผมสั้นก็คือจะดูหล่อมากถ้าไว้ผมยาวคือจะหน้าสวยแบบ
ใช่ ก็คือ จริง
สวยเลย
อะไรครับเนี่ย ดีอะ ชอบอะชอบท่าเต้นมากเลยจริง คือหมายถึงว่า ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากยกเว้นจะเห็นแต่พวกรายการที่แบบ Survivor อาจจะเห็นแบบเนี้ย เออเราไม่ค่อยเราตัวเรายังไม่ค่อยเจอว่ะ
เราอาจจะเคยเห็นท่าเต้นนี้ที่เป็นวงผู้หญิงไงเราอะไรอะเราเลยแบบไม่ได้ไอ้นี่กับตรงท่าเต้นอะไรอย่างงี้ไง
หรือว่า เออ
แต่ว่าโอเคมันอาจจะแปลกใหม่ตรงที่ว่าวงผู้ชาย
เออ เออ
เต้นอะไรอย่างงี้เนาะ
คือผู้หญิงมันก็แบบเป็นเรื่องปกติเออ
แล้วก็คือมีความเซ็กซี
ใช่
ด้วยท่าเต้นของมันอะไรอย่างงี้แต่แบบ
เซ็กซี่มาก
แต่ท่าก็อันตราย
แรงมากแม่ท่าเต้นอ่ะ
แบบ
อืม
แต่เข้าใจได้มันเป็นการแสดง
เออ
มันเป็นในนี่
ใช่คอนเซปต์เออ
หนึ่งคอนเซปต์ของเขาก็อย่างที่เหมือนมีคนบอกแต่ตอนนั้นเราจำไม่ได้เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาพูดว่าวายปะเธอมีความรู้สึกปะฉันจะไม่หรือเขาบอกแบบนี้ปะวะ
ไม่รู้อะแต่ว่าเราคิดว่า
แต่เหมือนมีนะ
แต่เราไม่รู้ว่าต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าตอนเพลงก่อนๆน้อง
อืม
ยังเป็นกลิ่นอายแบบนี้ไหมหมายถึงว่ากลิ่นอายที่สมมติว่าถ้าเรามองว่า MV นี้มีความกลิ่นวาย อันก่อนมีความวายไหมอันเนี้ยเราไม่รู้ ก็ต้อง
เออ ต้องไปดูอะ
เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อน
เออไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าดีมากเลยนะหมายถึงว่า MV ดีอ่ะ
MV ดีคือโทนสีก็ดูแบบดีอะ
เออ แล้วทุกอย่างมันก็แบบเป็นไปในทางเดียวกันหมดเลยอะ
เย็น จริง
ว่ามันดีไปหมดงง
ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ
เออ ใช่ OnlyOneOf นะคะ
ชื่อเพลงข้ามไปไปดูเอาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้
ใช่ ไปให้กำลังใจน้องด้วยใช่แปะลิงก์ไว้ข้างล่างก็กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปดู
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย